สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับคุณครูไม้วันนี้คุณครูไม้มีเพลงมาฝากเด็กๆด้วย เด็กๆพร้อมหรือยังเอ่ยถ้าพร้อมแล้วเราไปรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ
ไปโรงเรียนเราต้องไปโรงเรียนของเรา ไปโรงเรียนของเราไม่โง่ไม่เขาเมื่อเราไปเรียน ไปโรงเรียนแต่เช้า ไปโรงเรียนแต่เช้า เราไปด้วยกันไปด้วยกัน เราภูมิใจที่ได้ไปโรงเรียนของเรา ไปโรงเรียนของเราที่เจอและเขาเอาการเอางานธงโรงเรียนสวยรอเราไปเสมอ มีทั้งฉันและเธอพร้อมด้วยเพื่อนเกลอเฮฮา ไปเรารอไปเรารอไปโรงเรียน ไปโรงเรียนไปโรงเรียนแน่นอนกว่า ไปโรงเรียนเราต้องไปโรงเรียนของเรา ไปโรงเรียนของเราไม่โง่ไม่เขาเมื่อเราไปเรียน ไปโรงเรียนแต่เช้า ไปโรงเรียนแต่เช้า เราไปด้วยกันไปด้วยกัน เราภูมิใจที่ได้ไปโรงเรียนของเรา ไปโรงเรียนของเราที่เจอและเขาเอาการเอางานธงโรงเรียนสวยรอเราไปเสมอ มีทั้งฉันและเธอพร้อมด้วยเพื่อนเกลอเฮฮา ไปเรารอไปเรารอไปโรงเรียน ไปโรงเรียนไปโรงเรียนแน่นอนกว่า
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆสำหรับเพลงที่คุณครูไม้นำมาฝากเด็กๆในวันนี้ เอ๊ มีใครรู้บ้างไหมนะว่าเนื้อเพลงที่คุณครูไม้นำมาฝากเด็กๆในวันนี้เป็นเพลงเกี่ยวกับอะไรนะ ติ๊กตอกติ๊กตอก เก่งมากค่ะ เป็นเพลงเกี่ยวกับโรงเรียนของเรา วันนี้นะคะ คุณครูไมค์จะพาเด็กๆไปเรียนรู้ในหน่วยโรงเรียนของฉัน ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ
หน่วย โรงเรียนของฉัน ชื่อโรงเรียน บุคลากรในโรงเรียน ห้องต่างๆภายในโรงเรียน ระเบียบการปฏิบัติในโรงเรียน การดูแลรักษาความสะอาดและสิ่งแวดล้อมภายในโรงเรียน ชื่อโรงเรียน โรงเรียนอนุบาลทินโชติ ที่ตั้ง 9/99 ตำบลบ้านกลาง อำเภอเมือง จังหวัดปทุมธานี นี่ก็คือสัญลักษณ์ประจำโรงเรียนของเรานะคะ เด็กๆจะเห็นได้จากกระเป๋านักเรียน เสื้อนักเรียนของเรา แต่เด็กๆจะเห็นได้บ่อยๆเลยก็คือ คลิปวิดีโอการเรียนการสอนของเรานั่นเองค่ะ ปรัชญาโรงเรียน พัฒนาการดี มีคุณธรรม กิจกรรมเสริมส่ง สร้างองค์ความรู้ อยู่คู่ชุมชน เอกลักษณ์ กิจกรรมดี วิชาการเด่น อัตลักษณ์ เป็นคนดี คนเก่ง และอยู่ในสังคมอย่างมีความสุข บุคลากรในโรงเรียน ผู้อำนวยการโรงเรียนของเรามีชื่อว่า อาจารย์สุรีรัตน์ ทินโชติ เป็นหัวหน้าของคุณครู และทุกคนที่อยู่ในโรงเรียน มีหน้าที่ควบคุมดูแลการทำงาน และเอาใจใส่ทุกคนในโรงเรียน คุณครูฝ่ายวิชาการและธุรการ คุณครูอุทุมพรวงรอด ครูแอล คุณครูทิพวรรณสืบมาก ครูแอน คุณครูประพิมพ์ แสงอ่อน ครูพิมพ์ มีหน้าที่ดูแลติดต่อประสานงานกับหน่วยงานต่างๆ ในโรงเรียน และคอยดูแลตรวจทานความถูกต้องของเอกสาร คุณครูห้องเตรียมอนุบาล คุณครูกุ๊กไก่ คุณครูเฟิร์น คุณครูประจำชั้นอนุบาล1 คุณครูโต้ คุณครูสมาย คุณครูจอย คุณครูแอน คุณครูดาว คุณครูประจำชั้นอนุบาล2 คุณครูปิ๊ก คุณครูแตงกวา คุณครูเมย์ คุณครูประจำชั้นอนุบาล3 คุณครูสุ คุณครูรัก คุณครูไม้ พี่แป๊บ มีหน้าที่สอนวิชาคอมพิวเตอร์ และมีหน้าที่ขับรถคอยดูแลรับส่งเด็กๆ Teacher แอลลี่ เป็นครูต่างชาติสอนภาษาอังกฤษให้กับเด็กๆ คุณครูนะคะ มีหน้าที่สอนหนังสือ และอบรมให้เด็กๆเป็นคนดี ครูในโรงเรียนมีทั้งครูประจำชั้น และครูที่สอนประจำวิชาต่างๆ นักเรียนนะคะ มีหน้าที่ศึกษาเล่าเรียน ทุกคนต้องเป็นคนดี ขยันหมั่นเพียร เชื่อฟังคำสั่งสอนของคุณครู และช่วยรักษาทรัพย์สมบัติของโรงเรียน ต่อมาค่ะ แม่บ้านและภารโรง มีหน้าที่ทำอาหาร ทำความสะอาด และดูแลรักษาทรัพย์สมบัติของโรงเรียน ต่อมาเรามารู้จักห้องต่างๆภายในโรงเรียน ห้องแรกเลย ห้องเรียนของเรา ห้องนี้นะคะ เอาไว้ให้เด็กๆได้ทำกิจกรรมร่วมกับคุณครูและเพื่อนๆ อีกทั้งห้องเรียนของเรายังมีมุมต่างๆ อย่างเช่น มุมบล็อก มุมนิทาน มุมปั้น ต่อมาค่ะ ห้องคอมพิวเตอร์ เป็นแหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียน เพื่อให้เด็กๆสามารถเรียนรู้ด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ โดยให้เด็กๆเข้าไปสืบค้นข้อมูล หรือไปเรียนรู้เกี่ยวกับอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ ห้องดนตรี ห้องนี้นะคะ มีเครื่องเล่นมากมาย ให้เด็กๆได้เข้าไปดูและเข้าไปเล่น โดยการร้อง เล่น เต้นกันอย่างสนุกสนานเลยค่ะ ห้องพระ ห้องสมุด ห้องสมุดนะคะ เป็นแหล่งเรียนรู้ให้เด็กๆได้เข้าไปอ่านหนังสือ แต่เด็กๆเข้าไปในห้องนี้นะคะ เด็กๆต้องห้ามส่งเสียงดัง
ห้องกิจกรรมพิเศษ
ห้องเพลิน เป็นที่ชื่นชอบของเด็กๆทุกคนอยู่แล้ว เอาไว้ให้เด็กๆได้ทำกิจกรรม และได้ไปเล่นกับเพื่อนๆ โรงอาหาร เอาไว้สำหรับรับประทานอาหารกลางวัน หรือเอาไว้ทำกิจกรรมอย่างอื่นก็ได้ แต่ส่วนใหญ่เราจะเอาไว้รับประทานอาหาร ต่อมาค่ะ ระเบียบการปฏิบัติในโรงเรียน เด็กๆมาโรงเรียน ต้องปฏิบัติตนให้ถูกต้องตามกฎระเบียบของโรงเรียน เช่น แต่งกายให้เรียบร้อย ต้องมาทันเข้าแถวทำกิจกรรมเคารพธงชาติสวดมนต์ ทำความเคารพคุณครูทุกคน ไม่วิ่งบนอาคารเรียนและไม่ส่งเสียงดัง เมื่อเล่นของเล่นเสร็จ เด็กๆต้องเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อย ต่อมาค่ะ เรื่อง การดูแลรักษาความสะอาดและสิ่งแวดล้อมในโรงเรียน เด็กๆทราบไหมคะว่าทำอย่างไรให้โรงเรียนของเราสะอาดคะ ถูกต้องแล้วค่ะ เราต้องรู้จักดูแลรักษาความสะอาดของโรงเรียนเรา โดยการ ปัด กวาด เช็ด ถู ทิ้งขยะให้ลงถัง รักษาความสะอาดของห้องน้ำ เมื่อเด็กๆทำธุระส่วนตัวเสร็จ เด็กๆต้องกดชักโครกทุกครั้ง ไม่เด็ดดอกไม้ หรือทำลายต้นไม้ของโรงเรียน รวมทั้งไม่ทำลายสิ่งของของโรงเรียนเสียหาย ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ วิธีที่ทำให้โรงเรียนของเราสะอาด และมีความน่าอยู่ คุณครูมายเชื่อว่าเด็กๆต้องทำได้แน่นอนค่ะ
ค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ใบงานของเราก็คือ โรงเรียนของฉัน อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมก็คือ ใบงานของเรากรรไกรแล้วก็กาว ใบงานของเรานะคะ ก็จะมีใบงานทั้งหมด2แผ่นแบบนี้ค่ะคำสั่งนะคะ ให้นักเรียนตัดกระดาษที่กำหนดให้ แล้วนำมาติดเป็นรูปตัวอย่างค่ะ ให้เด็กๆตัดตามรอยปะไปเลยนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ ผู้ปกครองสามารถช่วยเด็กๆได้ หากเด็กๆคนไหนที่ตัดเองต้องอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองนะคะ ต้องตัดด้วยความระมัดระวังค่ะ เมื่อเด็กๆตัดเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้รูปทรงต่างๆ ตามภาพเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากชิ้นส่วนที่ใหญ่ที่สุดนะคะ คือตรงกลาง ใช่ชิ้นนี้ไหมคะ ถูกต้องแล้วค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เด็กๆนำกาวทาเลย เด็กไม่ต้องใช้กาวเยอะนะคะ จะทำให้ใบงานของเราเปื้อน ไม่สวยงาม ทาลงไปเลยค่ะ ก็เริ่มติดที่ตรงกลาง
ลักษณะเป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมู
ชิ้นส่วนต่อไปค่ะ ชิ้นไหนคะที่ใหญ่ที่สุด ถูกต้องแล้วค่ะ ชิ้นนี้ เหมือนเดิมเลย เด็กๆทากาว ทากาวนะคะ และแปะลงไปตรงไหนนะ ตรงนี้ค่ะ ถูกต้องแล้วค่ะ
คือหลังคานั่นเอง ลักษณะเป็นรูปสามเหลี่ยม
ต่อไปชิ้นส่วนไหนคะที่ใหญ่ที่สุด ถูกต้องแล้วค่ะ คือประตูของเรานั่นเอง ทากาวเลยนะคะ ประตูนี้ติดตรงไหนคะ ติดตรงนี้ใช่ไหมนะ ไม่ใช่ ประตูของเราติดด้านล่าง อยู่กึ่งกลาง ติดลงไปเลยค่ะ ต่อมาค่ะ ชิ้นส่วนไหนคะที่ใหญ่ที่สุด ถูกต้องแล้วค่ะ คือหน้าต่าง ทากาวเหมือนเดิมเลย เหมือนเดิมเลยนะคะ ทากาวลงไป ต่อไปชิ้นส่วนไหนคะที่ใหญ่ที่สุด ปล่องไฟ เด็กๆก็จับมาแล้วทากาวเหมือนเดิมเลยค่ะ เด็กๆดูด้วยนะคะ อยู่ด้านไหนนะ อยู่ด้านนี้ไหมนะ ไม่ใช่ อยู่ด้านนี้ เพราะคำสั่งเราบอกว่า ติดตามภาพที่กำหนดให้ ต่อมาก็จะเป็นสามเหลี่ยมด้านบน ทากาวลงไปเลยค่ะ ต่อมาค่ะ เหลือต้นไม้สองข้าง เด็กๆแปะลงไปเลยนะคะ ฝั่งละข้าง ทากาวก่อนค่ะ ทากาวต้นไม้สองข้างเลย ชิ้นส่วนไหนนะคะที่ยังเหลือ ถูกต้องแล้วค่ะ คือกระถางต้นไม้ เด็กๆทากาวเลยนะคะ แล้วแปะทับเลยค่ะ เหมือนภาพตัวอย่างของเราเลย สุดท้ายแล้วค่ะ แปะเลยไปแปะไปเลยนะคะ
เสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้ค่ะ
ช่วงนี้ก็ขอให้เด็กๆและผู้ปกครองดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ คุณครูไมค์เป็นกำลังใจให้ผู้ปกครองและเด็กๆ สำหรับวันนี้คุณครูไมค์ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย